สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะแวะมารีวิวน้ำหอมแบรนด์ที่มีความเป็น niche perfume ที่กำลังได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีมากๆนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Tada Parfumeur นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันนะครับ กลิ่นแรกที่เป็นพระเอกของคลิปนี้เลยนะครับ ชื่อกลิ่นว่า Timber Suit นะครับนี่ เป็นน้ำหอมที่มีความ niche มากนะฮะมีความ unique แล้วก็มีความพิเศษแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ กับอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบเช่นเดียวกันนะครับ ชื่อว่า Rose and Thorns นะครับ ทั้ง 2 กลิ่นเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีความ unique มีส่วนผสมที่มีความซับซ้อนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเลยตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่packaging ต่างๆของ Tada Parfumeur เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าแบรนด์เขามีความ dramatic ซ่อนอยู่ ตั้งแต่packaging ตั้งแต่layer ของการปรุงน้ำหอม แล้วก็ความ ซับซ้อนนะครับ ซ่อนอยู่ทั้ง 2 กลิ่นเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกับ ที่มาที่ไปของแบรนด์ Tada Parfumeur นิดหนึ่งนะครับ คุณชุนหรือว่าคุณทาดาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสุคนธกรหรือว่านักปรุงน้ำหอมฝีมือดี ที่เรียกว่ามีประสบการณ์ในวงการ ก่อนหน้านี้นะครับคุณชุนเขาเคยทำแบรนด์น้ำหอมที่ชื่อว่า Natural Tailor มาก่อนนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการปรุงน้ำหอมในการทำเวิร์กช็อป หลงใหลเรื่องของกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ชีวิตของคุณชุนเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่ในแลบของน้ำหอมนะครับจนตัดสินใจที่จะมาสร้างแบรนด์เป็น Tada Parfumeur นะครับซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ niche แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเน้นกลิ่นที่มีความ unique แล้วก็แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ ที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ผมเองต้องขอบคุณคุณหมอคณพัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ติดตามในช่องผมเนี่ยนะครับ ก็ CF กระเป๋าหลุยส์วิตตองผมไปนะครับ ก็แนะนำคุณทาดาเนี่ยให้ผมเนี่ยได้รู้จักกลิ่นแรกที่คุณทาดาเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสลองสัมผัส ก็คือแน่นอนว่าเป็นกลิ่นของ Timber Suit นะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่เข้ากับสไตล์ Classic Menswear มากๆนะครับ มีความเป็นผู้ชายที่มีความสุขุมนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำหอมที่ มีความ niche จริงๆนะครับ ขวดนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 2,790 บาท ขนาด 50 ml นะครับ แต่คราวนี้คุณหมอก็บอกว่า คุณธาดา คุณจ๊อบเนี่ยเป็นคนที่แอบแซบนะ เขาเป็นคนซนๆนะ เขาไม่ได้เป็นคนเรียบร้อย ซึ่งคุณหมอก็มองเกมขาดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Rose and Thorns ก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบ แล้วก็หนามกุหลาบ ซึ่ง กลิ่นนี้ ตรงกับ character ของ MARTINPHU ในด้านที่มีความ dark ที่มีความแซบมีความซนมากๆนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ลองทั้ง 2 กลิ่นนะครับ แล้วก็ลองใช้อย่างจริงจัง แล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบมากนะครับ ในคอลเลกชันของเขาเนี่ยนะครับ นอกจาก 2 กลิ่นที่นำมารีวิวในวันนี้แล้วเนี่ย ยังมีอีก 2 กลิ่นก็คือชื่อว่า Oceanic Mojito นะครับ ราคา 2,390 บาท แล้วก็น้ำหอมกลิ่นที่ชื่อว่า Pillow Talk ราคา 2,390 บาท ซึ่งตอนนี้เขามีทั้งหมด 4 กลิ่นที่มีการวางจำหน่ายนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะแวะไปดมได้ที่ร้านมิตรแล้วก็ร้านโปรดนะครับที่ Central World หรือว่าสามารถจะสั่งซื้อออนไลน์ใน Facebook ของ Tada Parfumeur ได้นะครับก็มีทั้งหมด 4 กลิ่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีกลิ่นอีกหนึ่งกลิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dark Soul นะครับซึ่งเป็นกลิ่นแห่งความตายนะฮะซึ่งมีขวดเดียวในโลกก็ติดมากๆนะครับแต่ว่ากลิ่นนั้นเนี่ยไม่ได้มีการวางจำหน่ายนะครับเป็นการทำมอบให้กับของขวัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมลองมา 2 กลิ่นเนี่ยคือชอบทั้ง 2 กลิ่นเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีความรู้สึกว่า น้ำหอมไทยเนี่ยแล้วก็คนไทยที่มีฝีมือแล้วมีความเข้าใจในเรื่องของการปรุงน้ำหอมเนี่ยคือไม่ได้ทำมาในตลาดแมสเลยนะ คือตอนนี้ได้เจอสุคนธกรที่มีฝีมือดีอีกหนึ่งคนประดับวงการน้ำหอมของคนไทยนะครับ คราวนี้นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ดูถึง packaging ของแบรนด์เขานะครับเขาก็จะมาในขวดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ฝาเนี่ยนะครับจะเป็นฝาไม้นะครับนี่แล้วก็จะเป็นเรียกว่าเป็น artwork นะครับที่มี character ก็คือเป็นลักษณะก็คือพื้นสีดำแล้วก็ตัวภาพเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีทองนะครับนี่จะมีชื่อกลิ่นอยู่ทางด้านบน แล้วก็มีชื่อแบรนด์อยู่ทางด้านล่างนะครับก็มาในคอนเซปต์ที่มีความเรียบง่ายนะครับนี่ แล้วก็ทางด้านในนะครับก็จะเป็นกล่องที่เป็นเหมือนกำมะหยี่แบบนี้นะครับนี่เขาก็จะมาในกล่องสวยงามนะครับเป็นกล่องแข็งอย่างดีเลยนะครับแล้วก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวคลั่งแบบนี้นะครับนี่แล้วเขาก็จะมี card แบบนี้ให้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็จะมาเป็นเซตในลักษณะแบบนี้นะครับคือ Presentation เนี่ยก็มีความสวยงามมากนะครับมีความ เรียบหรูแล้วก็ดูลึกลับนะครับมีความ dramatic ไม่รู้เพื่อนๆรู้สึกเหมือนอย่างที่ผมรู้สึกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นกลิ่น Rose and Thorn นะครับนี่เขาก็จะมีตัว wrap แบบนี้มาให้นะครับของ Timber Suit ก็มีเช่นเดียวกันนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูทางด้านในนะครับ Presentation ก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับนี่แล้วก็จะอยู่ในกล่องในลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยครับเขาก็จะมีรูปของดอกกุหลาบหนามกุหลาบเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีเนี่ยมีความ dramatic นะครับแล้วก็อยู่ในกล่องที่เป็นกล่องแข็งแบบนี้เหมาะที่จะมอบให้เป็นของขวัญแล้วก็เป็นของฝาก ให้กับคนที่รักแล้วก็เล่นน้ำหอม นะครับนี่เพราะบอกแล้วว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมีความ unique นะครับ packaging ก็มีความสวยงามมากนะครับ นี่ ก็จะเป็นธีมของเขานะครับเนี่ยเวลาที่วางอยู่บนโต๊ะหรือว่าบนชั้นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแบบเห็นภาพได้ง่าย แล้วก็สื่อสารแบบตรงๆนะครับมีความชัดเจนตรงไปตรงมานะครับนี่ จริงๆผมเนี่ยพอได้ลองใช้ทั้ง2กลิ่นเนี่ยผมยังมีความรู้สึกเลยว่าผมอาจจะต้องไปตามเก็บอีก2กลิ่นก็คือกลิ่น Oceanic Mojito แล้วก็ Pillow Talk นะครับ ทางนั้นที่ผมยังไม่เคยดมนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมค่อนข้างเชื่อมั่นในฝีมือของการปรุงน้ำหอมของคุณธาดาพอสมควรหลังจากที่ได้มีโอกาสลองใช้น้ำหอมทั้ง2ขวดเนี้ยอย่างจริงจังนะครับก็เรียกว่าฉีดทุกวันนะครับแล้วก็ฉีดก่อนนอนนะครับเพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพของน้ำหอมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ สำหรับน้ำหอมกลิ่นแรกนะครับเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Timber Suit ซึ่งถือว่าเป็นพระเอกในคลิปนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ผมมีความรู้สึกว่าเข้ากับการแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear มากๆสำหรับคนที่ชอบใส่สูทชอบใส่ Safari Jacket นะครับชอบใส่รองเท้าหนังถือกระเป๋าหนังนะครับมีความเนี้ยบอยู่นะครับ ขอฉีดสเปรย์ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดู การพุ่งของสเปรย์ของเขานะครับ ความรู้สึกแรกนะครับผมก็จะมีความรู้สึกว่าได้กลิ่นของความเป็นป่าสนนะครับได้กลิ่นของหนังกลับ แล้วก็ได้กลิ่นของความเป็น cedarwood ที่ซ่อนอยู่นะครับให้ความรู้สึกของผู้ชายที่ดูค่อนข้างจะสุขุมมีความอบอุ่นมีความนัวๆน่ากอดนะครับยังมีความ fresh อยู่ในช่วงแรกนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรนะครับมีความ dramatic เล็กๆซ่อนอยู่ในกลิ่นแล้วก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายที่จะฉีดกลิ่นนี้เป็นผู้ชายที่ต้องผ่านอะไรมาเยอะพอสมควร คือมีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์นะครับแต่ก็เข้มแข็งพอที่จะปกป้องคนที่เขารักได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นนี้ภาพในหัวของผมเนี่ยก็ให้เลือกลุคการแต่งตัวของตัวเองนะครับผมก็จะมีทั้งหมดประมาณ4ลุคด้วยกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นลุคที่1นะครับนี่ก็จะเป็นลุคนี้นะครับลุคที่2จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลุคที่3นะครับ แล้วก็ลุคสุดท้ายนะครับเป็นลุคที่4อันนี้คือการตีความในความรู้สึกของผม 100% นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ความติดทนเนี่ยติดทนนานมากนะครับกลิ่นแน่นกระจายตัวได้ดีแล้วก็คุ้มค่าสมราคา 2,790 บาทอย่างแน่นอนนะครับเป็นกลิ่นที่มีความ unique อะเพื่อนๆมีความเป็นป่าสนมีความเป็นหนังมีความเป็น cedarwood นะครับแล้วก็มีความเย็นๆซ่อนอยู่ในช่วงแรกนะครับแล้วก็พอกลิ่นเขาไปสักระยะหนึ่งนะครับก็จะมีความรู้สึกเพื่อนๆจะได้กลิ่นของหนังกลับ มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ manly มากๆนะครับแล้วก็จริงๆผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับกลิ่นนี้นะครับใครที่ชอบในสไตล์แบบ Classic Menswear เนี่ยผมคิดว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็มีความลึกลับซ่อนอยู่อันนี้คือ character ที่ผมค่อนข้างชอบของ Tada Parfumeur นะครับ สำหรับกลิ่นที่2นะครับชื่อว่า Rose and Thorns นะครับก็คือเป็นกลิ่นของกุหลาบแล้วก็หนามกุหลาบ ซึ่งกลิ่นนี้นะครับคุณหมอคณพัฒน์เนี่ยก็บอกคุณธาดาว่าคุณจ๊อบเนี่ยเป็นคนที่แอบแซบนะแล้วก็ผมก็คิดว่ากลิ่นนี้เนี่ยก็เป็นกลิ่นที่มีความพิเศษจริงๆนะครับผมเองจริงๆเป็นคนที่แนวแบบซนๆนะเพื่อนๆแก่นแก้วนะครับแซบๆแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าเพราะว่าหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะหล่อหลอมให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ดูสุภาพเรียบร้อยแต่จริงๆอ่ะผมไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยเลยนะครับผมคิดว่าเขาตีความกลิ่นของกุหลาบแล้วก็หนามกุหลาบได้ดีมากแล้วก็มีความแปลกดีมีความ dramatic อีกเช่นเคยนะครับในมุมของผมนะมีกลิ่นของ violet นะครับมีกลิ่นของ sweet sugar มีกลิ่นของลิปสติกมีกลิ่นของ leather ก็คือหนังนะครับ amber แล้วก็ musk นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้ทำให้ดูเป็นกลิ่นของกุหลาบที่ผู้ชายสามารถที่จะใช้ได้นะครับมีความเซ็กซี่มีความนัวมีความ erotic เบาๆนะครับเปิดเพลงแบบ erotic แล้วก็มีแบบจุดเทียนอะไรเงี้ยคือใช่เลยนะครับถ้าเป็นผู้ชายในลุคของผมเนี่ยผมจะเห็นผู้ชายที่ใส่ทักซิโดนะครับแล้วก็ติดดอกกุหลาบสีแดงนะครับที่ปกแล้วก็ไปเดินงานพรมแดงได้เลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเข้ากับผู้ชายที่มีจริตที่ชื่นชอบถ้าเป็นรองเท้านี่คือต้องชอบ Belgian Loafer ของ Baudoin Langer ผมว่าอันเนี้ยจริตเขาตรงที่เพื่อนๆเนี่ยจะฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆคือเป็นจริตที่มีความหรูหราแต่ยังมีความเป็นผู้ชายมีความเป็นคุณชายนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะใช้กลิ่นกุหลาบอันนี้ได้นะครับก็คือจะไม่ได้หวานแบบโหกุหลาบจ๋าแบบผู้หญิงคือไม่ใช่เลยนะครับจะมีความนัวมีความลึกลับมีความ erotic นะครับจะเป็นกุหลาบที่มีความหรูหรานะครับแล้วก็เพื่อนๆลองสังเกต artwork ของเขาดูนะครับเนี่ยในความเป็นกุหลาบอ่ะเขาก็ยังมีความเจ็บปวดอะไรซ่อนอยู่ ผมว่าอันนี้คือเป็นเสน่ห์ของความ dark ในน้ำหอมของ Tada Parfumeur ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับจะไม่ได้เป็นกุหลาบที่แบบโอ้โหมีความโลกสวยสดใสอ่ะแต่เป็นกุหลาบที่มีความเซ็กซี่เย้ายวนแล้วก็ด้วยความที่ผมไม่รู้ว่าเขาใส่ส่วนผสมอะไรของความเป็นหนามกุหลาบเข้ามาครับเวลาที่เพื่อนๆไปลองตัดกิ่งกุหลาบนะครับเพื่อนๆจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างออกมาซึ่งเขาก็ใส่กลิ่นของหนามกุหลาบนี่แหละเข้าไปในขวดนี้ด้วยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า แปลกดีนะครับแล้วก็รู้สึกค่อนข้างชอบมากๆนะครับนี่Performance ก็ดีมากนะครับทั้ง2ขวดนี้นะครับจะเป็น <coughs> Extrait de Parfum นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความติดทนนานกลิ่นเนี่ยมีความแน่นนะครับกระจายตัวได้ดีนะครับแล้วก็ติดทนทั้งวันนะครับผมเนี่ยได้ลองใช้ทั้ง2กลิ่นแล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบมากนะครับแล้วก็ตอนที่ผมเนี่ยได้รับน้ำหอมมานะครับ น้องเจมส์สิทธิ์ซึ่งก็เป็นช่องที่รีวิวน้ำหอมเขาเป็นรุ่นน้องของลูกศิษย์ผมของเซเว่นนะครับที่ม.บุรพาน้องเจมส์ก็บอกอยากได้มากอยากลองกลิ่นผมก็ ด้วยความที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะฮะมีเมตตามากผมก็ สั่งเป็นขวดจุ๊บนะฮะแล้วก็ส่งน้ำหอมแบ่งนะครับไปให้น้องเจมส์สิทธิ์ได้มีโอกาสลองใช้แล้วน้องเจมส์ก็บอกเฮ้ยพี่มันดีมากชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นไปดูรีวิวในช่องของน้องเจมส์ได้แต่นั้นก็เป็นการตีความในแบบของช่องเขานะครับผมก็มีการตีความในแบบของช่องผมหรือว่าถ้าใครอยากจะดูบทสัมภาษณ์แบบถึงพริกถึงขิงเลยเนี่ยต้องไปดูในช่องที่ชื่อว่าเซนดัดซินนะครับซึ่งมีการพูดคุยกับคุณชุนหรือว่าคุณธาดาเนี่ยอย่างละเอียดลึกซึ้งนะครับนี่ ซึ่งทั้งสองกลิ่นเนี่ยนะครับก็มีความ unique นะครับเป็นแบรนด์ที่ niche จริงๆนะครับ เนี่ยพอดมปุ๊บแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้โหมีความเย้ายวนมีความ erotic นะครับแล้วก็มีกลิ่นของลิปสติกซ่อนอยู่นะครับ ขวดก็สวยงามนะครับนี่ก็ 50 ml นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองนะครับก็อาจจะต้อง ลองไปดูที่ร้านมิตรหรือว่าร้านโปรดที่ Central World นะครับหรือว่าไปลองสั่งใน Facebook ของ Tada Parfumeur นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ในใต้ description ด้วยนะครับก็เป็นทั้ง2กลิ่นที่ชอบมากนะครับแล้วก็ผมเนี่ยใช้จริง เนี่ยเพื่อนๆลองดูเห็นไหม นี่ ก็ใช้จริงๆนะครับแล้วก็ฉีดก่อนนอนฉีดเวลาที่นั่งทำงานอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอมี2ขวดแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมีขวดที่3แล้วมีขวดที่4มาให้ครบคอลเลกชันนะครับแล้วก็ผมอยากให้คุณธาดาเนี่ยได้รักษาความ niche แล้วก็ความ unique ของการปรุงน้ำหอมแบบนี้เอาไว้ซึ่งผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ ผ่านอะไรในชีวิตมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นน้ำหอมของเขาเนี่ยมันเป็นการตกผลึกทางความคิดมาเป็นอย่างดีแล้วคือเป็นน้ำหอมที่มีชั้นเชิงอ่ะจะไม่ใช่เป็นน้ำหอมที่แบบว่าทั่วๆไปเป็นกลิ่นแบบ monotone แบบสว่างๆอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเป็นกลิ่นที่ผ่านกระบวนการคิดในแต่ละ layer มาพอสมควรนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาตกผลึกความคิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบกับ packaging ทุกอย่างครับก็ทำให้ดูน่าใช้แล้วก็ดูทรงพลังมากๆนะครับ ก็เป็นยุคที่เขาเรียกว่านักปรุงน้ำหอมคนไทยเนี่ยนะครับมีฝีมือมากในยุคปัจจุบันนะครับ คือ น้ำหอมเนี่ยมีคุณภาพที่ติดทนนานไม่แพ้แบรนด์ในต่างประเทศเลยแล้วก็ผมว่าก็อาจจะมีความ unique ที่มากกว่านะครับแล้วก็คนที่ใช้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามีความเฉพาะกลุ่มในการที่รู้สึกว่าตัวเองได้ฉีดน้ำหอมในแบบฉบับที่ไม่เหมือนคนอื่น คราวนี้นะครับท้ายคลิปเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในมุมมองผมนะสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยฉีดกลิ่นแรกนะครับเป็น Timber Suit นะครับนี่ก็เป็นกลิ่นที่แบบออกแนวป่าสนคราวนี้ถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกเอ๊ะเราอยากจะได้ป่าสนที่อยู่ติดริมทะเลอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองไปหากลิ่นที่มีความเป็น ocean กลิ่นที่มีความเป็นแบบทะเล กลิ่นที่มีความเป็นเมดิเตอร์เรเนียนนะครับมา layer อีกชั้นหนึ่ง โจทย์ที่ได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้มีความรู้สึกว่าเรากลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เดินออกมาจากป่าสนอยู่ริมทะเล มันก็คือเอาน้ำหอมกลิ่นหลักเนี่ยนะครับ ฉีดไปก่อน แล้วก็ layer ด้วยกลิ่นหนึ่งที่เป็นกลิ่นของทะเล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ในยุคปัจจุบันนะผู้ชายไม่ได้จำเป็นต้องฉีดน้ำหอมเพียงแค่ขวดเดียว แต่สามารถที่จะมีน้ำหอมกลิ่นแปลกๆเนี่ยเอามา combine กันได้ เพื่อให้ภาพหรือว่า look ของเราในแต่ละวันเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็น secret sense ของแต่ละคนว่าเอ๊ะกลิ่นของเราหอมจังมาจากน้ำหอมกลิ่นอะไร ซึ่งก็จะมีแค่ตัวเราเท่านั้นเองที่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีสูตรในการ combine กลิ่นยังไงบ้างนะครับซึ่งการที่เราได้มีน้ำหอมที่เป็น niche perfume เนี่ยเก็บไว้ในคอลเลกชันบ้างครับผมว่ามันทำให้เราสนุกกับการ combine น้ำหอมมากนะครับยุคนี้ผู้ชายคงไม่ได้มีน้ำหอมขวดเดียว แล้วก็ฉีดไปทุกงานหรือทุกโอกาส แต่ว่าเป็นยุคที่ผู้ชายเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีน้ำหอมกลิ่นหลัก แล้วก็หาอีกกลิ่นหนึ่งมา layer เพื่อที่จะสร้างภาพให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขกับการได้กลิ่น มีความสุขกับการที่จะนำเสนอเรื่องราวนะครับ เพราะว่าการที่จะ complete look เนี่ยนะครับนอกจากเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแล้วเนี่ยผมว่ากลิ่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะสร้างความจดจำแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับคนที่อยู่รอบข้างเราได้เป็นอย่างดีนะครับเหมือนบางครั้งเวลาที่เราจำกลิ่นแฟนเก่าของเรา เราจำกลิ่นของคนที่เราแอบชอบ เราจำกลิ่นของเพื่อนนะครับจำกลิ่นของคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยกลิ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกบันทึกอยู่ในความทรงจำในจิตใต้สำนึกของคนได้เป็นอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีแบรนด์ให้เลือกเยอะมากนะครับอยากจะ unique นะครับแล้วก็อยากจะแตกต่างเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีอีกหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือ Tada Parfumeur นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ตั้งใจที่ทำรีวิวนะครับให้กับคนที่รักแล้วก็หลงไหลในเรื่องราวของน้ำหอมนะครับอาจจะยังเป็นแบรนด์ที่มาใหม่นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ใหม่ในวงการเลยผมเชื่อว่าคุณธาดาเนี่ยอยู่ในวงการน้ำหอมมาอยู่แล้ว แต่ว่าเขามีการ develop มีการพัฒนาแบรนด์เนี่ยนะครับให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้สร้างสรรค์น้ำหอมที่มีคุณภาพนะครับให้กับวงการน้ำหอมไทยมากๆนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสลองไปดมนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าทั้ง2กลิ่นเนี่ยเพื่อนๆชอบกลิ่นไหนมากกว่านะครับ ส่วนตัวนะครับ <coughs> ถ้าเป็น basic เลยนะครับผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผู้ชายทุกคนน่าจะชอบนะครับแต่ถ้าถามMARTINPHUนะถ้าวันไหนผมอาจจะต้อง ออกไปแซบนิดนึงนะครับผมอาจจะเลือกเป็นกลิ่นนี้นะครับอาจจะฉีด combine 2กลิ่นก็ได้นะครับแต่กลิ่นหนึ่งอยู่เป็นกลิ่นหลักอีกกลิ่นหนึ่งอาจจะอยู่ที่บริเวณซอกคอหรือว่าข้อแขนต่างๆนะครับก็น่าจะสร้างความ erotic ในแบบฉบับของ Rose and Thorn ในสไตล์ของ Tada Parfumeur ได้นะครับวันนี้ผมจ๊อบMARTINPHUต้องลาไปก่อนนะครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ